อ้าวสวัสดีครับ วันนี้ เราจะเข้าเข้าสู่กระบวนการในการเรียนออนไลน์นะครับในหน่วยของการเรียนในบทที่สามนะครับก็คือเรื่องของการฝึกของการใช้หลักการในการสร้างภาพก็คือภาพ รูปเลขาคณิตนะครับซึ่งเราคงจะรู้กันแล้วว่ารูปเลขาคณิตนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ หนึ่งก็คืออย่างเช่นภาพสามเหลี่ยมนะครับภาพสี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม นะครับหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยม หรือรูปทรงกลม นะครับหรือรูปทรงวงรี นะครับซึ่งเราสามารถสร้างออกมาเป็นรูปสามมิติได้อย่างเช่นรูปทรงกระบอก นะครับอย่างนี้เป็นต้นหรือรูปทรงพีระมิดหรือรูปทรงกรวยอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่นี่คือหลักการที่เราจะไม่ได้มาเรียนรู้กันในในหน่วยที่สามก็คือรูปเลขาคณิตกันนะครับเอาเดี๋ยวเรา ไปดูวิธีการหรือขั้นตอนในการปฏิบัติกันเลยนะครับ
นำ
เอา เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างรูปเลขาคณิตรูปแรกนะครับก็คือการสร้างรูปสามเหลี่ยมนะครับ หนึ่งให้เราขีดเส้นขนานนะครับลงเส้นหนักนะครับระยะประมาณสัก สี่ห้า เซนติเมตร นะครับให้เราลงเข้มไว้กำหนดระยะ A กับ B นะครับ หลักการก็คือให้เราจับจุด B เป็นจุดหมุนนะครับกลางเข้าหา A นะครับ ใช้ระยะ A เป็นหลักระยะ A กับ B เป็นหลักนะครับให้เราตวัด นะครับด้วยการลงน้ำหนักแบบเบานะครับเปลี่ยนจากจุด B เป็นจุด A เป็นจุดหมุนนะครับตวัดเข้าหาจุดตำแหน่ง ด้านบนนะครับ เราได้ระยะแล้วนะครับให้เราจุดไว้ นะครับแล้วให้เราใช้ เซตนะครับขีดเข้าหาตำแหน่ง A และตำแหน่ง B นะครับเราจะได้ภาพแรกก็คือภาพรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าออกมานะครับนี่คือหลักการในการเขียนรูปสามเหลี่ยมนะครับเอาต่อไปรูปที่สองนะครับก็คือรูปสี่เหลี่ยม นะครับหนึ่งให้เราขีดเส้นขนานหนึ่งเส้น นะครับลงแบบบางเบาก่อนนะครับกำหนดระยะนะครับกำหนดระยะก็คือ ให้เราลงเข้ม นะครับระยะ สี่ถึงห้า เซน เหมือนกันนะครับตัวนี้ พอเราได้ระยะแล้วนะครับให้เรากำหนดระยะจุดแรกก็คือ จุด A นะครับปลายด้านที่เราลงเข้มจุดตำแหน่ง B นะครับกลางวงเวียนจากจุดตำแหน่งจุด A เป็นจุดหมุน นะครับระยะนี้ให้เรากางออกไปประมาณสักหนึ่งเซนถึงสองเซนนะครับโค้งครึ่งวงกลม นะครับ โค้งเป็นครึ่งวงกลม นะให้เราลงแบบบางเบานะครับกำหนดระยะจุดที่เราโค้งก็คือตำแหน่ง C และ D นะครับ กลางจุด D นะครับเข้าหา C อาศัยจุด D เป็นจุดหมุน นะครับตวัด ตวัดส่วนบนนะครับและเปลี่ยนจาก D เป็นจุด C นะครับ ตวัดผ่านจุดแรก นะครับจุดที่เราตัดจุดแรกนี้นะครับให้เราจุดไว้นะครับแล้วก็ใช้เซตนี้ขีดตำแหน่ง จุดที่เราจุดไว้นี้ผ่านจุดตำแหน่ง A นะครับลงแบบบางเบาก่อนเราก็จะได้ระยะ จุด A ขึ้นมานะครับผ่านจุดกำหนดตรงนี้เป็น C ก็แล้วกัน นะครับจุด เอ ซี กับ เอ บี จะทำมุมฉากกันเก้าสิบองศานะครับตอนนี้ครูต้องการอยากให้เรากำหนดระยะ A กับ C นี่ให้มีความยาวเท่ากับ A กับ B ก็คือให้เรากาง A เข้าหา B นะครับโค้ง โค้งตัดผ่านจุด C นะครับเราก็จะได้ระยะจากจุด A ถึง C กับ A ถึง B นี้มีความยาวเท่ากัน นะครับวงเวียนระยะเท่าเดิมนะครับกลางจุด B ตวัดบน นะครับเปลี่ยนจาก B ก็คือจุด C นะครับตวัดผ่าน จุดแรก นะครับ จุดที่เราตัดผ่านให้เราจุดไว้ นะครับเสร็จแล้วให้เราขีด ตำแหน่ง C เข้าหาจุดที่เราตัดผ่านเมื่อกี้นะครับ ลงหนักเลยนะครับตัวนี้ จุดนี้เราก็ขีดเข้าหาตำแหน่ง B นะครับจุด C ก็ขีดเข้าหาตำแหน่ง A นะครับลงหนักเราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยม นะครับจัตุรัสนะครับหรือมีมุมฉาก นะครับสีด้านเท่ากันนะครับนี่คือรูปสี่เหลี่ยม ด้านเท่า นะครับ เอาต่อไปจะเป็นการสร้างรูปห้าเหลี่ยมนะครับหลักการก็คือหนึ่งให้เราขีดเส้นขนานหนึ่งเส้น ลงแบบบางเบานะครับ กำหนดจุดหนึ่งจุด นะครับขีดเส้น ตั้งฉาก นะครับเมื่อเราได้เส้นตั้งฉากแล้ว จุดตัดนะครับให้เรากางวงเวียน ระยะสามเซน นะครับ แล้วให้เราสร้างวงกลมหนึ่งวง นะครับโดยการหมุนตามเข็มนาฬิกา เมื่อเราสร้างวงกลมเสร็จแล้วนะครับ จุดศูนย์กลางกำหนดเป็นระยะ A นะครับจากแนวเส้นขนานระยะปลายส่วนโค้งระยะ B นะครับ ให้เรากางวงเวียนเข้าหา ด้วยการจับจุด B เป็นจุดหมุน นะครับกางเข้าหาตำแหน่ง A นะครับตวัดส่วนโค้งบน ผ่านจุดตำแหน่ง A แล้วก็ผ่านส่วนโค้งล่าง นะครับ จุดตัด นะครับให้เราใช้ บรรทัดนะครับขีดเส้นตัดผ่านระหว่างจุดบนกับจุดล่าง เราจะได้จุดตำแหน่ง C นะครับ จุดด้านบนกำหนดเป็น D ให้เรากาง C เข้าหา D อันนี้วางตำแหน่งให้มันตรงระยะพอดีเลยนะครับ อย่าให้มีการคลาดเคลื่อนนะครับโค้งเข้าหาจุด แนวเส้นขนานข้างล่างนะครับ เราจะได้จุดตำแหน่ง E ขึ้นมานะครับจากนี้ให้เราจับจุด D เข้าหา E เมื่อได้ระยะแล้วให้เราโค้งตวัดส่วนโค้ง นะครับนี่คือจุดที่หนึ่งระยะเดิมนะครับให้เราจับตวัดแบ่งออกเป็นทั้งหมดห้าส่วน นะครับตวัดส่วนที่สอง นะครับ และแบ่งออกมาเป็นส่วนที่ สาม นะครับแล้วก็จับออกมาเป็นตำแหน่งส่วนที่ สี่ นะครับ แล้วก็จากจุดที่สี่นี่เข้าหาจุดตำแหน่ง นะระยะจุดเริ่มต้นก็คือตำแหน่ง D นี้จะลงตัวพอดีเลย นะครับสังเกตดูว่าจะลงตัวพอดี นะครับ พอเราได้แบ่งออกเป็นห้าส่วนแล้วให้เราใช้บรรทัดนะครับขีดระยะผ่านจากจุด D ผ่านจุดที่เราตัดทั้งหมดห้าส่วน นะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับครูจะตัดให้เราดูนะครับ ตัดเข้าหาส่วนที่ สอง ส่วนที่ สาม ส่วนที่ สี่ แล้วก็ส่วนที่ ห้านะครับเราก็จะได้รูปออกมาเป็นรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่าออกมา นี่คือหลักการในการเขียนรูปห้าเหลี่ยมนะครับด้านเท่านะครับต่อไปจะเป็นการสร้างรูปหกเหลี่ยมนะครับ หนึ่งก็คือให้เราใช้หลักการคล้ายๆกับการสร้างรูปห้าเหลี่ยมหนึ่งก็คือขีดเส้นขนานก่อนหนึ่งเส้น กำหนดจุดหนึ่งจุดขีดเส้นแนวตั้งฉาก นะครับขีดเส้นแนวตั้งฉาก ระยะให้เราวัดระยะเดิมก็คือระยะ สามเซนนะครับสร้างวงกลมหนึ่งวง นะครับ กำหนดจุดศูนย์กลางเป็นตำแหน่ง A นะครับด้านขวามือเป็น B แล้วก็ด้านซ้ายมือเป็น C กลาง วงเวียนระยะเดิมนะครับ B เข้าหา A นะครับโค้ง โค้งผ่านจุดตำแหน่ง A ขึ้นไปหาส่วนโค้งด้านบน เปลี่ยนจาก B เป็น C นะครับตัดเข้าหาตำแหน่ง A นะครับ จุดตัดส่วนโค้ง ส่วนบนให้เราจุดตำแหน่งไว้ นะครับจุดตำแหน่งไว้ นะครับ แล้วให้เราใช้บรรทัดนะครับขีดเส้นแนวระยะที่ถูกตัดนะครับส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่ สอง นะครับเป็นแนวขนานแล้วก็ตัดเข้าหาตำแหน่ง B แล้วก็ ส่วนล่างเข้าหา B เหมือนกัน นะครับส่วน C ก็จะตัดคล้ายๆกับตำแหน่งของ B นี่คือหลักการในการสร้างรูป หกเหลี่ยมนะครับ เอาต่อไปเป็นหลักการในการสร้างรูปแปดเหลี่ยม เหมือนเดิมนะครับให้เราขีดเส้นขนานหนึ่งเส้นกำหนดจุดหนึ่งจุด นะครับแล้วก็ขีดเส้นแนวตั้งฉาก นะครับสร้างวงกลมหนึ่งวง สร้างวงกลมหนึ่งวงหมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับตอนนี้หลักการในการสร้างรูปแปดเหลี่ยมนะครับเราต้องใช้เซตก็คือเซตที่มีมุมสี่สิบห้าองศา นะครับสัมผัสส่วนโค้ง นะครับส่วนโค้งนอกของวงกลมนะครับส่วนที่หนึ่ง นะครับด้านขวามือล่างนะครับแล้วก็ด้านบน ด้านบนซ้ายสัมผัสส่วนโค้งของวงกลม นะครับพลิกอุปกรณ์บรรทัดสามเหลี่ยมบรรทัดสามเหลี่ยมนะครับ ให้ไป ด้านขวามือนะครับสัมผัสส่วนบนของส่วนโค้ง ส่วนบนแล้วก็มาเป็นส่วน ล่าง นะครับขีดเส้นตั้งฉากสัมผัสส่วนโค้ง ทางซ้ายแล้วก็ขวา นะครับเสร็จแล้วก็ขีดสัมผัสส่วนโค้งด้วยการใช้ไม้ทีขีดเส้นส่วน แนวขนานนะครับส่วนล่าง จุดนี้เราเห็นจุดตัดไอ้จุดบรรจบแล้วให้เราขีดลงหนักได้เลยนะครับ ส่วนบนแล้วก็ ส่วนล่าง นะครับเราก็จะมาลงหนักให้ได้เป็นรูปออกมาเป็นรูปแปดเหลี่ยม นะครับซึ่งมีด้านแต่ละด้านนี้มี ความยาวเท่ากัน นะครับ จุดนี้เราก็มาลงหนัก จุดนี้เราก็ลงหนักเหมือนกันนะครับ แล้วก็พลิกไม้บรรทัดมาอีกด้านหนึ่ง ขีดเส้นทำมุมสี่องศาสัมผัสส่วนโค้ง นะครับด้วยการลงหนัก ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่าง อ่าเราก็จะได้รูปมาเป็นรูปแปดเหลี่ยมด้านเท่านะครับเอาอีกหนึ่งรูปนะครับก็คือการสร้างรูปวงรีนะครับหลักการหนึ่งก็คือให้เราขีดเส้นขนานก่อนหนึ่งเส้นกำหนดจุดหนึ่งจุด นะครับ ขีดเส้น ตั้งฉากทำมุมเก้าสิบองศา นะครับหลักการในการสร้างรูปวงรีนะครับให้เราใช้เส้นทำมุม สามสิบองศา นะครับ เอาระยะเดี๋ยวค่อย ครูกำหนดด้วยการ ยกตัวอย่างคร่าวๆก่อนนะครับ ตัดผ่าน นะครับออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน นะครับด้วยการใช้เส้นทำมุมสามสิบองศา กำหนดส่วนบนก็คือระยะ A ตัวนี้คือระยะ B นะครับระยะ B ให้เรา ใช้เส้นทำมุมหกสิบองศา นะครับนี่คือมุมหกสิบองศานะครับขีดตัดผ่านจุด B แล้วก็จุด A นะครับ พลิกมาทางซ้ายมือ นะครับพลิกมาทางซ้ายมือ นะครับตัดผ่าน จุด A แล้วก็ตำแหน่งจุด B อ่าพอเราตัดผ่านด้วยการใช้เส้นตัวนี้ตำแหน่งก็คือใช้เส้นทำมุมหกสิบองศานะครับส่วนตำแหน่ง เส้นนี้ใช้เส้นทำมุม สามสิบองศา นะครับ อ่าตอนนี้หลักการก็คือเราจะมีการใช้วงเวียนนี้เป็นตัวสร้างรูปวงรีนะครับ จุดตำแหน่งนี้ขอตำแหน่งเป็นตำแหน่ง C ตำแหน่งนี้ขอเป็นตำแหน่ง D ก็แล้วกัน นะครับ จับ D นะครับนี่คือจุดตัดส่วนบน กับส่วนล่างนะครับ วางตำแหน่งให้มันได้นะครับพอได้ระยะแล้ว ให้เราโค้งสัมผัส นะครับโค้งสัมผัส นะครับตำแหน่งของ C และจุด D ก็โค้งสัมผัส ส่วนบนแล้วก็ส่วนล่าง นะครับ จับจุด B นะครับตัดผ่านจุดตำแหน่ง ส่วนบนก่อนนะครับเข้าไปหาตำแหน่งตัวนี้นะครับสังเกตดูพอได้ระยะปุ๊บเราก็โค้ง นะครับตามเข็มนาฬิกา ลงให้เข้มเลยนะครับตัวนี้ตำแหน่งจุด A นะครับสัมผัสจุดตำแหน่งจุดตัดจุดนี้ ถ้าตรงกันเราก็โค้ง นะครับเราก็จะได้รูปทรง วงรีออกมานะครับนี่คือหลักการในการสร้างรูปเลขาคณิตนะครับซึ่งครูได้ยกตัวอย่างเป็นทั้งหมดหกรูปด้วยกัน นะครับก็ขอให้นักเรียนนักศึกษาได้นำไปปฏิบัติให้ถูกต้องตามกระบวนการ นะครับ เอานักเรียนนักศึกษานะครับที่เราได้เรียนผ่านไปเมื่อกี้นะครับที่ครูได้สาธิตให้เราดูนะครับเป็นจะเป็นขั้นตอนในการสร้างรูปเลขาคณิตไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมหกเหลี่ยมแปดเหลี่ยมหรือเป็นรูปวงรีวงกลมก็ตามนะครับภาพนี้เราสามารถไปประยุกต์ใช้ในการสร้างภาพสามมิตินะครับอย่างเช่นรูปทรงกระบอก นะครับรูปทรงกรวยหรือรูปทรงพีระมิดได้นะครับก็อยากให้พวกเรานี้ได้เอาความรู้นี้ไปประยุกต์ใช้ให้มันเกิดประโยชน์ ต่อการเรียนในส่วนของการเขียนแบบต่อไป นะครับถือว่าวันนี้นะครับในการเรียนในวันนี้ก็ครูคาดหวังว่าพวกเราคงจะได้ประสบการณ์นะครับแล้วก็นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับก็คงจะเอาไว้แค่นี้ก็คงจะเป็นโอกาสต่อไปในส่วนของหน่วยต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้คงจะไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ